พี่กินเหรอครับบิวกินน่ารักมากๆครับบิวกิน ตั้งแต่วันแรกที่คุณแม่เข้าโรงพยาบาลเลยบิวกินก็เป็นคนที่ ไปอยู่กับพีตลอดครับผมแล้วก็ เป็นคนที่ช่วยเหลือพีในทุกๆอย่างจริงๆครับอย่างเรื่องที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยใน2-3วันเนี้ยเขาก็เป็นคนที่ช่วยเหลือพีจริงๆเขาเป็นคนที่ติดต่อคุณหมอหลายๆท่านให้หา opinion ให้เราหลายๆทางเป็นคนที่คอยมาดูแลเราตลอดจริงๆคืออย่างเขาซ้อมช่วงนี้เขาอาจจะซ้อมคอนเสิร์ตเขาอะไรอย่างเงี้ยทุกๆครั้งที่เขาซ้อมเสร็จหรือว่าก่อนที่เขาจะไปซ้อมอะไรเงี้ยถ้าเขาแวะมาหาพี่ได้เขาก็จะแวะมาตลอด
หากวันไหนถ้าเธอเสียใจ อ้อมกอดฉันตรงนี้ไม่ไกล จะมีรอยยิ้มที่สดใส และพร้อมเดินต่อไป ให้เธอได้มั่นใจ กับเธอไปจนฟ้าได้จางหายนั่งมองดวงดาวยามราตรีที่หลับไหล ให้เธอได้ซบลงตรงไหล่กอดเธอไว้เคียงข้างกายเวลานี้ฉันขอแค่เธอได้อยู่ข้างกาย
ดีใจครับดีใจมากๆที่ได้มีเขาเดินร่วมทางเดินมาด้วยกันขนาดนี้ครับผมทุกวันนี้บิวกิ้นก็ยังน่ารักกับพีเสมอยัง support ตัวพีเสมอในทุกๆด้านเลยนะครับเป็นคนที่ จริงๆพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่อาจจะไปหาความสัมพันธ์แบบนี้อีกที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับผมเขาน่ารักกับพี่จริงๆแล้วเขา support พี่จริงๆมากๆจริงๆครับ